สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มึงคุยกันได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสั้นๆสั้นๆให้ให้คนทางบ้านเขารู้
เออ ครับผม
อ้าว อันนี้ก็สั้นไป
เฮ้ยเคลียร์เลยสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในห้องซ้อมนะครับผม
อ่าครับผม ครับ
ตูดไม้ครับผม โอ้โหไม่นัดด้วย ครับผม
ครับผมวันนี้เหมือนจะมาซ้อมดนตรี
วันนี้ตอนนี้เป็นสิ้นเดือนเดือนที่สามนะฮะเดือนหน้าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทย
ใช่ครับผมเป็นวันลอยกระทงนะครับ
สงกรานต์ไอสัตว์
พูดไม่ได้นะครับอย่าพูดคำว่าสัตว์นะครับให้พูดคำว่าเฮียแทนนะครับ
อ๋อ ครับผมอ่ะก็เลยจะมาเขาเรียกว่ารีวิวหรือเปล่า
เป็นรีวิวท่าเต้นกันดีกว่า
รีวิวท่าเต้นจริงๆคือท่าเต้นมันเกิดค่อนข้างเยอะมาก
ในในปีนี้นะครับ
แต่เราขออนุญาตนำเสนอเอามาเต้นให้ดูสักแค่สองสามท่าพอ
เอามาเอาเป็น original จากคนอื่นเขามาก่อน
อ่ะโอเค
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวท้ายๆเราจะโชว์ความเป็นตัวเราของเรา
อ่ะ วันนี้วันนี้คุณลีโอจะจะจะเป็นคนสาธิตใช่ไหมครับเอ๊ะผมต้องเรียกว่าครูหรือเปล่าครับคุณลีโอนี่นะฮะเมื่อก่อนที่จะมาเป็นดีเจนะครับผมเป็นแดนเซอร์มือหนึ่งพี่มอสปฏิภาณ
ใช่ครับ ครับผม ครับครับผมเป็นแดนเซอร์มือหนึ่งครับผม
มือหนึ่งครับผม
ครับอีกมือขาด ไม่ได้นัดอีกแล้ว
<laughs> ไม่ได้นัด อ่ะเรามาต่อกันครับผม
โอเค
ผมเรียกว่าครูเบิร์ต
ได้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 
คุณคุณมีชื่อในวงการเต้นหรือเปล่า
ผมมีครับผมผมชื่อไวยากรณ์ครับผม
ชื่อคุณไวยากรณ์
ครับผม
ผมเรียกว่า
เรียกสั้นๆว่าไวก็ได้ครูครับผม
ครูไวย
ครับผมครูไวครับผม
พูดเร็วไปป่ะ
อย่าพูดเร็วครับถ้าพูดเร็วมันจะดูต่ำทันที
โอเคครับ ครับผมครับ
ดีเจ
อันนี้ชื่อท่าอะไรครับอาจารย์ สาวน้อยปะแป้ง หยุดก่อนเหนื่อยเหนื่อยเมื่อกี้เรียกว่าสาวน้อยปะแป้ง
คุณเรียกสำเนียงไม่ได้
สำเนียงเอาต้องสำเนียง
เสียงไหนแบบแบง
ฮะ
เสียงไหนแบบแบง
อะไรนะ
เสียงไหนแบบแบง อันนี้ไม่ได้มัน
เดี๋ยวผมพูดดีๆเลยครูเริ่มเป็นเริ่มจะไม่นับถือครูแล้วนะ
มันเป็นภาษาของเขา
อ๋อเป็นท่าที่ต้องใช้
เอวก็ได้ เป็นท่าเต้นที่ใช้เอวและ acting หน้าส่วนใหญ่ท่าเต้นไม่เน้นอะไรมากครับ
acting หน้า เน้นอะไรครับ
เน้นแค่ช่วงล่างครับผม
ครับเรามาท่าที่สองกันดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ท่าที่สอง
เดี๋ยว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  ลักษณะอาจารย์เด้าไม่ค่อยเก่งนะครับผม
เอ่อออกทางข้างหน้าไม่ค่อยไหวครับผม
อ๋อการเคลื่อนที่ด้านหน้าอาจารย์ไม่ถนัด
เขาเรียกว่าจังหวะวงสวิงมันไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ครับผมอ๋อ
จะออกไปทางข้างๆเนี่ยจะได้มากกว่า
อ๋อ ผมเคยได้ยินเขาบอกว่ามีท่าซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ
ซูเปอร์ฮีโร่
ไอรอนแมนแบทแมน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
รวมกันมาสามตัวเลย
ซูเปอร์แมนก็มา
ครูไหวไหวหรือเปล่า
ก็ได้ลองดู
โอ้โหไอรอนแมน อันนี้ออสไปเดอร์แมนนะฮะ ปล่อย อันนี้แบทแมน ซูเปอร์แมนแน่นอน ครูไวไหวไหมครับ
ครับผม
ครับผมช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นะครับให้ครูไวได้พักสักนิดหนึ่งครับผม ช่วงที่แล้วนะครับเบรกที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกลัวเก่งลงได้ไหม
ก่อนหน้านี้ช่วงที่แล้วเป็นท่าที่ที่วัยรุ่นเขานิยมเต้นสะบัดบ๊อบไอ้สัตว์
ไม่ใช่สะบัดเหงื่อใส่มือได้
ซึ่งดูแล้วเนี่ยเอาผมพูดตรงๆนะอาจารย์ดูไม่พลิ้วดูดูไม่ใช่ลักษณะของอาจารย์อะไรที่เป็นแบบช้อนๆขึ้นขึ้นลงอาจารย์ไม่ถนัดเท่าไหร่
เอวเอวมันแข็งแข็งอ่ะ
อายุเยอะ
กูเด็กกว่ามึงปีหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยสัตว์ก็จะสี่สิบอยู่แล้วแหละ อยู่เล่นกลับทำไมเล่าไปด้านข้างที่ถนัดกว่าไหม
โอ้โหด้านข้างที่ขอให้บอก
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห
วันนี้นะฮะวันนี้
พอเวลากูจะเอาแล้วมึงก็ไม่ให้เอา
เอาเรื่องไหน
จะเต้นไง
อ๋อครับเดี๋ยวเราบอกก่อนจุดประสงค์ในการทำคลิปนี้นะฮะวันนี้เราต้องการที่จะให้ครูไวเนี่ยนะครับ
ครับผม
มานำเสนอท่าเต้นที่เราคิดว่าเทรนด์ที่สุดเหมาะกับยุคสมัย
แฮชแท็กไหมแฮชแท็ก
ยุคนี้เขาจะมีการแฮชแท็กครับเราจะใช้ท่าเต้นที่สืบเนื่องมาจากคำแฮชแท็กต่างๆท่าต่อไปพวกนี้เนี่ยผมขอ foundation ก่อนได้ไหม
มึงช่วยแปลให้กูฟัง
พื้นฐานพื้นฐานไอ้สามสี่ท่าที่จะสอนต่อไปเนี้ยปุ๊บมันจะมี foundation อยู่ตัวเดียวครับผม
อ๋อ ครับผม ครับผม
ขอ foundation ครับอาจารย์ครับ
ครับผม ดนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือ foundation
อันนี้พื้นฐาน
พื้นฐานเลย
แล้วเราก็จะเอาพวกคำแฮชแท็กอะไรที่เขาใช้กันเอามายัดเข้าไป
สมมติผมบอกคำแรกว่าชีวิตดีดี
อ่ะจัดมา
อ๋อ เดี๋ยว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  อันนี้ชีวิตดีดีออกทางหน้าเยอะ
ออกทางหน้าเยอะ
ชีวิตดีมากมาก มา อ๋อครับ ชีวิตดีมาก
กูเริ่มไม่ดีแล้วล่ะ
Foundation แน่นอนเสร็จแล้วเราก็ใส่อากัปกิริยาเข้าไปกับท่อนบนท่อนล่างนี่เรียกว่าไม่ว่า
ใช่ มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
แฮชแท็กอะไรมาข้างล่างก็เหมือนเดิมหมดอ่ะสมมติถ้าท่าที่สองร้องไห้หนักมาก
อ๋อ อ่าจัดไป
เดี๋ยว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 เอออะไรเข้าตา
ร้องไห้ไง
อ๋อร้องไห้
น้ำตามันไหลก็ต้องเช็ดเช็ด
ร้องไห้หนักมากความรักก็เช่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ไปต่อยกับกูข้างนอกกันนะ ไอ้เชี่ยกูเหนื่อยนะเนี่ย
เขาเสนอ
ก็เดี๋ยวแป๊บนึง
คุณก็แสดงความเป็น professional ดีวะ
โอ้
โอเคนะคะความรักก็เช่นกัน
จัด เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาอีกเอาอีกสักแฮชแท็กไหม
ฮะฮะอีกใจแค่
ไหวไหวไหมไหวไหม
อะไรนะ
ไหวไหม ขอเมดเล่สามท่าพร้อมกันเลยจานไหวไหมครับ
มึงโกรธอะไรกูเปล่ากูถาม
ไม่ใช่
เอาสามอย่างมารวมกันเลย
มันต้องต่อเนื่อง
มึงถามร่างกายกูไหม
<laughs> อ่าผมให้พักแป๊บหนึ่งครับอ่ะแล้วงั้นระหว่างนี้เราเราคุยเล่นตลกกันก่อนไหมอาจารย์นั่งนั่งเถอะ
ขอบคุณมากที่มึงให้กูเต้นเบาๆ
ครับผม ครับผมคุณรู้มึงเหนื่อยมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่เด็กมึงที่ไหมเนี่ย
เอา
เดี๋ยวกลับไปคุยกันเองครับผม
เด็กๆ
ครับผม
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอกูพักก่อนแป๊บนึง
เมเล่แล้วจบไปเลยแล้วกันนะ
เอาเก้าอี้ออกไป
โอเคครับยังไงสงกรานต์นี้นะครับฝากไปด้วยนะครับเบรกแตกครับกับท่าเต้นเหล่านี้ครับเชิญครับผม